สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้จะพามากินอาหารนอกบ้านจ้ะจ้ะลูกสาวเตรียมจัดของแล้วจ้ะจะเตรียมของเสร็จแล้วน้ำก็เดือดแล้วเดี๋ยวก็จะได้กินแล้วจ้ะลูกสาวเขาเป็นคนชวนกินจ้ะวันนี้หนูหวัดดียังลูกหวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้ะวันนี้เขาเป็นคนเตรียมจ้ะมีอะไรบ้างอันนี้เป็นผักจ้ะผักบุ้งอันนี้เป็นผักที่น้องไปเก็บมาจากป่านะจ๊ะเขาเรียกผักเขืองผักเขืองอันนี้ผักกาดขาวแล้วก็วุ้นเส้น อันนี้ก็เป็นปลาเส้นที่เพิ่งไปซื้อมาวันนี้เลยจ้ะแล้วก็ปลาหมึกเห็ดเข็มทองแล้วก็เห็ดนางรมทองที่ไปเก็บมาจากป่านี่เลยจ้ะลวกน้อยลวกไว้แล้วนะจ๊ะเนี่ยแล้วก็หมูเนื้อเนื้อนี่ให้ลุงป๊อปลุงป๊อปก็ชอบกินเนื้อแล้วก็นี่จะน้ำจิ้มซื้อสำเร็จรูปเอา
มีตับด้วย
ของพันท่าของพันท้ายแล้วก็มีตับจ้ะลูกสาวกำลังอยากจะเอาตับ
แล้วก็
ตับลวก
หมูสามชั้น
หมูสามชั้นของลูกสาวเขาจะชอบแบบนั้นนะจ๊ะ
อ้วน
จ้ะอาหารอ้วนๆทั้งนั้นเลยจ้ะวันนี้นานๆจะได้กินสักทีจ้ะพูดแล้วก็น้ำลายไหล
หนูไม่กินข้าวเที่ยงเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
จ้ะลูกสาวลูกสาวบอกไม่ได้กินข้าวเที่ยงเพื่อรอเวลานี้โดยเฉพาะนี่กินตอนเย็นห้าโมงกว่าจ้ะแดดขนาดนี้จ้ะห้าโมงเท่าไหร่จะหกโมงแล้วมั้งเนี่ยแดดร้อนมากเลยอยากอยากให้มันแดดบดๆเนาะตรงนี้จะบดหน่อย
หนูไม่ย่างตับนะ หนูใช้ตับต้ม
ลูกสาวเขาบอกตับย่างแล้วมันขมเขาจะใช้วิธีลวกเอา
ปลาเส้น
ปลาเส้นลืมอะไรตะโกจะใส่ไปตะโก
กำลังกุ้งทอด
วุ้นเส้นเดี๋ยวเขาใส่ลองเดี๋ยวสุกเนี่ยมันสุกแล้วเนี่ยขอลองชิมก่อน
สงสัยมากเลยรสชาติไงอืม
อร่อยใช่ไหม
อืม
ไม่แพงมากเขาขายแค่แพ็คละสามดอลลาร์
สามดอลลาร์เก้าเก้าก็สี่ดอลลาร์
อื
อืมอร่อย
มกินโชว์ไปนะไม่จะถ่าย
อืม
อร่อย
อร่อยมากนะแต่ว่าต้องเอาไอ้ที่ในตู้เย็นออกมาแล้วล่ะ
เหรอ
แต่ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนใช่จะสุก
ไม่จะกินลูกสาวจะเอาหนังหมูที่บอกยาไม่ชอบไม่จะตัดให้แม่เป็นชิ้นเล็กๆของไม่เคี้ยวได้เลยโอ้อ๋อไม่ยาวใช่
ฮัลโหล
Hello.
ฮัลโหลลูกป๊อปไปแอบดู
Whoa. Look at all this stuff.
Yeah.
What a variety. Is that liver?
Yeah. Yeah.
Yeah, my liver.
Yeah.
Liverpool.
อยู่กับครูลูกสาวบอกอื
Stuff.
ม
อืม
จัดไปลูกจัดไป
อืม
Well,
เอาให้อ้วนเป็นหมูแล้วลูก
I had some earlier.
Hot still hot
It's a lot of like
Mm-hmm.
fly.
โอเคใช่ไหมอ่ะ
Gnats. Yeah.
ตับก็โอเคแกไม่เคยกินตับไหมจ๊ะแกไม่เคยกินเครื่องใน
Okay. Well, I think I'm gonna start mowing. I will stop by every once in a while and grab something to eat.
จ้ะ ป๊อปแกจะโมทุกคนข้างบ้านมีนกมาทำรังเลยจ้ะเดี๋ยวลูกเดี๋ยวให้ลุงป๊อปไปถ่ายวิดีโอให้ดูค่ะไม่ปีนว่ามีกี่ตัว
Okay. Oops.
จ้ะมีกี่ตัวเอ่ย อย่า
I can see.
จะน้องเบน อยากจะเห็น
We could get a taller ladder, but
น้องเบนอยากเห็น
it really.
เออไหน
เออกี่ตัวกี่ตัวกี่ตัวเอ่ยจ๊ะเอ๋เดี๋ยวแม่มันโกรธนะแม่มันอยู่แถวนี้แหละ <laughs> แม่มันมาจิกดูปั๊บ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 
เอาอะไรลูก กู
It's a he.
This
See, like he's got food.
ฮะ
See him?
this this morning
อ๋ออย่า
this morning when I come out here,
จะเห็นไหมแม่เขากำลังคาบ เหยื่อรอ
Was he going in as far?
รอจะมาให้ลูกอ่ะ
yeah,
หนีไปแล้วเห็นเห็นแล้ว
they they have strawberry for them.
หนี
They did. Oh.
จะทุกคนมีรังนกเหรอแม่แม่หรือพ่อนกก็ไม่รู้ตัวนั้นเขารอเอาเหยื่อมาให้เห็นไหมที่ปากเขาจะมีเหยื่ออยู่นะจ๊ะจะมาให้รังที่อยู่ตรงนี้จะเห็นไหมเขายืนรอเหมือนเหมือนน้อยกับลูกสาวเหมือนลูกบ๊อบมานั่งกินตรงนี้มันรบกวนเขาจังเลยจ้ะ
ขอโทษ
<laughs> ลูกสาวบอกขอโทษคือเขาจะเอาเหยื่อมาให้ลูกเขาก็ไม่กล้าลงมานะจ๊ะเห็นไหมคือรังเขาอยู่ตรงนั้นนะจ๊ะตรงมุมนั่นน่ะ
ขอโทษนะ
แล้วเขาก็เฝ้าอยู่จะกินก็ไม่มีความสุขหรอกจ้ะเหมือนไปทำลายความสุขนกเขาเนาะนี่จ้ะทุกคนตอนนี้ลุงป๊อปก็ตัดหญ้าอยู่เดี๋ยวแกบอกรอเย็นๆก่อนตอนนี้มันร้อนแกมานั่งกินไม่ได้เดี๋ยวแกตัดหญ้าเสร็จแกจะมากินด้วยเดี๋ยวสักสองทุ่มจ้ะเดี๋ยวสักสองทุ่มพระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าแล้วจ้ะก็ไม่ร้อนละสองทุ่มที่นี่ยังไม่มืดเลยจ้ะมืดตอนสามทุ่ม
Hope that's not all for me.
จ้ะพอลุงป๊อปตัดหญ้าเสร็จก็มาย่างรอบสองกินกันต่อจ้ะ
No.
Should I invite Sue over?
This is tough.
In other words,
จ้าลุงป๊อปตัดหญ้าเสร็จก็มานั่งกินด้วยกันรอเย็นๆเนี่ยตอนนั้นมันร้อนไปตอนที่
don't bother. Okay.
ลูกสาวเขาหิวจ้ะตอนนี้บรรยากาศ
I just want, I'm super hungry, so
กำลังเริ่มดีแล้วจ้ะประมาณหนึ่งทุ่ม
although that stuff I'll eat later.
Yeah. They have squid.
จะลูกหมอนต้นนั้นนะจ้ะ
That squid.
Yeah.
ดกมากที่ยังไปเก็บอ่ะ
Have you ever had it?
Yeah, calamari, and usually uh, a lot of times
จ้ะลูกสาวกำลังย่างให้ลุงบ๊
Fish cake.
อบอันนี้ชุดนี้เป็นของลุงบ๊อบก็รับมาก
fish cake. So just like one for me for everything. No mushrooms, please.
You what?
นี่จ้ะลูกสาวกำลังย่างให้ลุงบ๊อบแมลงวันเยอะมาก
No, thank you.
เลยจ้ะ
I don't want to stink up the backyard <laughs> as the neighbors complain.
ต้อง แรปไปทุกอย่างเห็นไหม
Hey, the other Sue's get their garden.
You want vegetable?
Well, sure, just like a little mix of everything.
อย่าเอาผักบุ้งให้แกเด้อเหนียวแม่ยังกินไม่ได้แล้วผักบุ้ง
<laughs>
เหนียวมาก
How about glass noodle?
Sure, a little bit.
Yes.
That's enough lettuce for me.
Oh, done now. It's gonna be a little bit. It's
I figure it would.
tough.
That's all right. This is kind of relaxing. It's kind of nice. We're gonna leave this table out here.
Listen,
Is this, yeah, this is a good one, isn't it?
จ้ะวันนี้มี ปาร์ตี้เล็กๆอยู่หลังบ้านกัน จ้ะ
this like is always on my like hand. It's like
ไฟร้อนไปหรือเปล่าเบนมันจะไหม้เลย
almost burned, but it's so good. <laughs>
This isn't bad, just fish stuff. All right, I've basically had a little of everything.
Look at this. Tall, goofy looking white guy with chopsticks.
Yeah.
I have a little cabbage here.
Mm.
All right, now have a spoon.
Here.
เอา
A little of this in here now. All right. I looked at those ribs the other day. I went to uh,
Sam.
uh, Sam's,
มามีมามี
and they're it's only a dollar more a pound. And they're like eight pounds of ribs, so that's like eight, ten dollars, and it's worth it. Those are just a lot better, better meat. Just like beef. Chicken and pork, you don't really get a big difference in how good it is.
Pork I'm okay. I think beef is big difference.
Yeah, oh, beef for some reason, yeah, chicken and pork, it's not that much difference. I mean, it's not like you pay extra for a certain kind of chicken or something. Whereas like certain steaks, like a tenderloin, very expensive, filet mignon, very expensive beef,
Chicken, it just depends on which part. Ribs eye.
but it's so good. It just,
For I think for chicken it depends on which part of the chicken.
is that? Well, I've always liked dark, so.
Now I know what you're talking about. Dark meat.
Here you go. Yeah, legs and thighs.
Yeah. White meat is like
Up here, breast and wings.
breast and wings.
Yeah.
เบนยังนะ
Oh, that's right. You didn't know what those were.
ไม่ค่อยได้
เอาอีก
Well, this is good.
จ้าทุกคนตอนนี้น้อยก็อิ่มแล้วจ้ะนั่งใกล้ๆกระทะร้อนเหมือนกันจ้ะหน้าตกมันเลยเห็นไหมจ้ะลูกสาว เป็นคนย่าง
Well, it's very good. I'm
เพราะว่าเขา กินอิ่มไปแล้วตั้งแต่ชุดแรกตอนประมาณสักห้าโมงเลยจ้ะตอนที่แดดแดดแก่ๆตอนนี้เริ่มหนึ่งทุ่มกว่าแล้วจ้ะเนี่ยหนึ่งทุ่มกว่าบรรยากาศขนาดนี้จ้ะอันนี้สองทุ่มหรือยัง
pretty full.
What time is it?
What time
<laughs> Time for,
ฮะ
time for you to quit. <laughs>
แต่ what time now
Eight oh eight.
eight oh eight. That's what's nice. These next two weeks, it's like light.
เนี่ยสองทุ่มแล้ว จ้ะยังไม่มืดเลย แต่อากาศช่วงนี้มันจะร้อนไปหน่อยจ้ะหลายวันแล้วจ้ะไม่ใช่เฉพาะวันนี้จ้ะก่อนหน้านี้ก็ร้อนร้อนทุกวันทุกวัน
Yeah, twenty-first. Uh, it's usually the
จะเก็บบรรยากาศมาให้ดูจ้ะ ปาร์ตี้เล็กๆนี่
dark at four thirty in the winter, you know.
จ้ะ จ้ะแล้วแต่ร่องรอย
It's that's a big difference 'cause wherever you are in the north or south, closest to the hemisphere or
Yeah, the sun.
จะถึงปอปนอมเบงคุย
the equator.
We at the
กันเรื่องตำแหน่งของประเทศไทย
Thailand. We at the
Oh yeah, you're a lot further south than we are, so
กับอเมริกามันต่างกัน กลางวันกลางคืนเลยไม่ต่างกันเขาบอก
we get long daylight in summer and short in winter.
จะกินกันจริงๆสองชั่วโมงเลยจ้ะหมูกระทะวันเนี้ยกินกันจนอิ่มของก็เหลือไม่เยอะเท่าไหร่หรอกจ้ะ
This uh, look like it's not good, but it's actually so good.
Oh, I bet.
จ้ะทุก คน
Then you can move that fan. Bugs are everywhere when you
จ้ะทุกคนอิ่มกันแล้วจ้ะเตรียมเก็บแล้วจ้ะ
out of the wind.
จ้ะวันนี้ก็ลากันแค่นี้นะจ้ะทุกคน ขอโชคดีกันทุกคนนะจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ